สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ part ของคนโสดกันก่อนเลยนะ ว่าชาวเมถุนนะคะ คนโสดความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเริ่มที่ Magician แปดไม้เท้า หก ดาบนะคะ สามเหรียญ แล้วก็ The Star ช่วงนี้คนโสดชาวเมถุนค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์มากๆต่อเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะมีหลายๆคนเข้ามาโดยเฉพาะคนจากที่ทำงาน หรือเกี่ยวกับแวดวงการทำงานของคุณ คนที่ยังติดอยู่กับอดีตมีโอกาสที่คุณจะก้าวออกมาได้แล้วนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้ move on นั่นเองเนาะ โอเค ต่อไปขอคนที่เข้ามาแล้วเด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักคนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เอ่อ Queen of Pentacles King of Swords นะคะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว หลายคนเลยนะคะ ธาตุดินเด่นมากๆนะคะ มีธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนคนนี้เขาจะเป็นคนดูเงียบๆ บุคลิกต่างๆ ดูนิ่งๆ เงียบๆ โลกส่วนตัวสูง รักสันโดษ สองถ้วยนะคะ เขามีคนในใจแล้วเหรอ อืม มีคนในใจเป็นคนเก่านะคะ เป็นคนเก่าๆ ที่กำลังจะจบนะคะ แต่เหมือนยังดึงดึงรั้งรั้งยื้อยื้อกันอยู่เนาะ อ่ะ แล้วคนคนนี้เขาเข้ามาเนี่ย เขามาเอาอะไร เขาต้องการอะไร แล้วเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ หกดาบ เขาอยาก move on ออกมาจากความสัมพันธ์ที่กำลังจะจบตรงนั้นนะคะ แต่เขาไม่อยากให้ใครหรือเราเนี่ยรู้เรื่องราวตรงนั้นของเขา เขาอยากเป็นอิสระนะคะ และเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เข้ามาแล้วต้องการจะแบบปุบปับไปอย่างรวดเร็วขนาดนั้นนะ เขาอยากเรียนรู้อยากศึกษาอยากทำความรู้จักกับคุณให้มากกว่านี้นะคะ โอเค แล้วคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ล่ะ โอ้ย สองถ้วยขึ้นมาเลย เจ็ดถ้วย โอ้โห เก็บไปเพ้อฝัน เขาเป็นคนที่อยู่ในสเปคของคุณนะ และความรู้สึกมันเริ่มขึ้นแบบที่คุณเองก็ไม่ค่อยจะรู้ตัวเท่าไหร่ ว่าคุณหลงรักหรือตกหลุมรักหรือหลงไหลในคนคนนี้ไปแล้ว บางครั้งก็เก็บไปฝันหรือบางทีเจอนั่นเจอนี่ก็จะทำให้นึกถึงเรื่องของเขาหรือนึกถึงตัวเขานั่นเองนะคะ เขาอยู่ใต้จิตสำนึกของคุณ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ ที่เกี่ยวกับคุณเนี่ย ห้าดาบ มันเขาพยายามที่จะเลิกหรือตัดกับคนเก่าคนนั้นของเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคบกันมานาน หรือบางคนอาจจะแต่งงานแต่อยู่ในช่วงแบบล่อแร่ไม่ไหวแล้ว มันกำลังจะเลิกแล้ว เขารู้สึกอึดอัดกับ เอ่อ สถานการณ์ตรงนั้นมานานมากๆ แล้วเขาอยากจะแบบยกภูเขาออกจากอก อยากจะรู้สึกโล่ง อยากจะแบบ มันเหมือนน้ำมันเต็มแก้วมันเหมือนไปต่อไม่ได้แล้วกับความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุปนะ บทสรุปคนโสด The World นะคะ คนโสดจะได้เริ่มออกไปผจญภัยเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่า เอ่อกรรมดีก็จะส่งผลให้กับคุณนะคะ ใครทำไม่ดีก็อาจจะได้รับในสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันที่แบบทำไม่ดีมานะคะ หกถ้วย มีโอกาสจะได้เจอกับคนอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับอายุแต่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยบุคลิกของเขาจะดูมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ เจ็ดถ้วยมีคนเข้ามาให้เลือกนะ มากกว่าหนึ่งคนแต่ก็ในที่นี้นะคะ ระวังในเรื่องของคนที่มีความลับนะคะ หรือคนที่อาจจะมีใครซุกซ่อนเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เซียมซีหลงรักแบบจริงๆ คู่กันนะคะ อยากจะเจอคนที่ใช่สักทีเนาะ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ มันยังเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มเนาะ Let your friend help you เนี่ยแหละจะอยู่ในฝั่งแบบวงแวดวงของเพื่อนเพื่อนตรงนี้ละค่ะนะคะ คนโสดไม่ใกล้ไม่ไกลเลย คนคนนี้ไม่ได้อยู่ไกลเลย เป็นคนที่สัมผัสได้ในชีวิตจริง ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์เนาะ Let go of control issue นะคะ บางปัญหาเนี่ยเราไม่ต้องไปโฟกัสหรอก ถ้าเรารู้สึกว่าเราไปจัดการอะไรกับมันไม่ได้ หรือเป็นปัญหาของเขาที่เขายังเลิกไม่ขาดหรืออะไรเงี้ย ปล่อยให้เขาไปจัดการ นั่นเป็นปัญหาของเขาไม่ต้อง take it มาแบบว่าเป็นปัญหาของเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะตรงนั้นนะคะ บางคนนะคะมีโอกาสไปขอพร สวดมนต์ หรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในเรื่องของเนื้อคู่หรือเรื่องของความรักด้วยเนาะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ คนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณ สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ สามไม้เท้า Chariot Nine of Cups นะคะ Empress แล้วก็ Queen of Cups ชาวธาตุน้ำเด่นมากๆนะ ในที่นี้พิจิกเด่นที่สุดนะคะ น้ำได้แก่มีน กรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เนาะ ในช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะดูมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มั่นใจในความสัมพันธ์ต่างๆ บวกกับว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาเตาะมาจีบหรือมาหลงไหลในความ โดดเด่น ความสวยความหล่อของคุณเข้ามาจีบ เข้ามาอยากทำความรู้จักกับคุณนะคะ บางอย่างที่คุณรอในเรื่องของเอ่อการวางแผนจะไปเดินทงเดินทางแต่อาจจะเลื่อนไปก่อนนะคะ มีโอกาสการเลื่อน หรือจะต้องรอไปก่อนนั่นเอง ฝั่งคนรักนะคะ เป็นยังไงบ้าง สิบถ้วย สี่ถ้วย King of Wands เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็สามถ้วย การเฉลิมฉลอง การที่จะใช้เวลาใน ในส่วนของที่ไม่ใช่แค่อยู่กับสองคน อาจจะอยู่กับเพื่อนฝูงครอบครัวต่างๆก็ด้วย แต่ดูเหมือนอะไรอะไรมันก็ดูจะขัดขัดไปในหลายๆส่วนนะคะ เขารู้สึกว่าในช่วงเนี้ย เอ่อ ไม่เขาก็คุณนะคะ ที่ดูจะดูนิ่งๆ หรือดูจะเพิกเฉย กับความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อืม จนทำให้เขารู้สึกไม่ ไม่ไว้วางใจในตัวเรา ถ้า ถ้าตัวเราอะค่ะ เป็นฝ่ายนิ่งๆ หรือดูจะเพิกเฉย แต่ถามว่าเพิกเฉยไหม จริงๆก็ไม่ได้เพิกเฉยซะทีเดียวหรอกนะคะ แต่เขาจะดู เอ่อ โฟกัส กับ สิ่งเนี้ยมากจนเกินไปสักหน่อยนะคะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก แล้วความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Page of Cups นะคะ Knight of Pentacles Hermit Page of Wands นะคะ สามดาบ เขาดูจะจับจ้องอยู่กับเรื่องราวที่ เป็นเรื่องของรักสามเศร้า เหมือนเขาก็รู้นะว่ามีคนเข้ามานะคะ เหมือนมีคนที่แบบมาสนใจคุณนั่นนี่ไงนะคะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงอาการอะไรมากมาย แต่เขาเก็บมาคิด ตามสืบ เก็บมาคิด เก็บไปแบบเฝ้าดูอะไรเอง โน่นนั่นนี่เองทุกอย่างนะคะ อืม แล้วแอบแอบไปนอยเองนะคะ เขาก็กังวลแหละว่าคุณอาจจะแบบ คุยด้วยหรือเล่นด้วยหรือตามน้ำนะ เขายังไม่มีความ เอ่อ มั่นใจในตัวเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ ฝั่งคุณนะคะ แปดไม้เท้า Magician หกถ้วย สี่ถ้วย Page of Cups โอเค คนที่ดูเพิกเฉยอาจจะเป็นฝั่งคุณแหละนะคะ เพราะคุณมีจุดที่คุณจะต้องโฟกัสจะเป็นเรื่องงานก็เป็นไปได้นะคะ หรือเรื่องของการสื่อสารบางอย่างนะคะ แต่ถามว่าคุณแคร์เขาไหม คุณก็แคร์เขานะ หกถ้วยก็แคร์ ก็ยังแคร์ ก็ยังรัก ก็ยังอยากที่จะดูแลกันอยู่ แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่ความรักอย่างเดียวที่เราจะไปโฟกัสอยู่ตอนเนี้ยนะคะ มันคือเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันก็ต้องแชร์แชร์กันไปนะคะ มันไม่ได้มีในเรื่องของคนที่เข้ามาแล้วอยากจะเล่นด้วยเลยนะโอเค สิ่งที่อยู่ในใจของเขาเจ็ดถ้วยคิดมากนะคะ ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง ว่าจะทำยังไงให้ใจของเขาเคลียร์มากที่สุด แต่ยิ่งคิดนั่นแหละ เป็นตัวก่อปัญหามากกว่านะคะ มันไม่ได้ทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นเลยนะ คิดไปคิดมาคิดเกินนะคะ คิดเกิน บางทีก็มโนร่วมด้วยนะคะ คิดว่าตัวเองมีเซนส์แบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไง แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ มันคือความคิดมากนะคะบทสรุปสามไม้เท้า Ace of Pentacles นะคะ ช่วงนี้นะคะ เติมความหวานให้กันหน่อย เติมความมั่นใจให้กันหน่อย และหลายๆอย่างจะดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนในที่นี้เครียดกังวลนะคะ ระแวงเลยทีเดียวถึงขั้นระแวงเลยนะ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะทำคือทำให้เขาเห็นว่าเราแบบรักเขา เราเอาใจใส่เขา เราแคร์เขามากจริงๆ พยายามอย่าเพิกเฉยเขานะคะ เซียมซี รักตัวเอง ผิดไปแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนไม่จริง ระแวงคนกันเองแล้วนะคะ Retreat นะ คนที่ เอ่อ นิ่งๆไปนะคะ จากช่วงที่ผ่านมา หรือห่างๆไป ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการวนกลับมา คืนดีกลับมาใช้เวลาเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ต้องเติมความหวานกันสักหน่อยนะคะ จีบคนรักบ้าง หยอกบ้าง หรือทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบ อืม มีความตื่นเต้นในเชิงบวกนิดนึงนะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณและก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ฝั่งของคุณ Strength นะคะ Hangman รู้สึกว่าคนคุยของเราเนี่ยทำอะไรให้เรารู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่เลย อืม หรือทำอะไรให้เรารู้สึกว่า เราต้องจัดการหรือทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ แต่ไม่ว่าเราจะพยายามหรือทำอะไรเนี่ย กลายเป็นว่าเรา control อะไรเขาไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะคะ เราก็เลยต้องมาอยู่ในจุดที่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเราต้องการจะ commitment กับคนคนนี้ต่อหรือต่างคนต่างเดินในเส้นทางของตัวเอง คือเป็นอิสระต่อกันจะดีกว่าไหมหรือยังไง แต่คุณอยู่ในจุดที่ไม่แน่ใจยังสับสน จะเอายังไงดี จะไปทางไหนดีนะคะ ฝั่งเขานะคะ แปดไม้เท้า Ace of Pentacles Tower Nine of Cups คนคนนี้เขาเจอคนใหม่ๆอีกแล้วอะ ธาตุน้ำเด่นมากๆนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะ ช่วงเนี้ย เจอโอกาสใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆนะคะ มีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องของการตกหลุมรักหรือ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ รักแรกพบกับคนใหม่ๆเนี่ย เข้ามาแบบที่เขาเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่า เออ มันจะมีคนแบบ มาสนใจหรือมาคุยกับเขาขนาดนี้นะคะ ก็ดูจะไม่ได้ร้อน ร้อนรน อะไรเท่าไหร่เลยอะ กับ กับสถานการณ์ในฝั่งเรานะคะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาจะเอายังไง นะคะ จะเอายังไง แล้วเขารู้สึกกับเรายังไง นิ่งนะคะ เขายังเล่นอยู่นะ แล้วก็ยังมีความลับต่างๆ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยในเรื่องราวของเรา ถ้าคุณอยากจะไปต่อนะ บอกเลยว่าคุณจะเหนื่อยมากๆ เพราะคนคนนี้จะทำให้คุณนะวิ่งตาม วิ่งตาม วิ่งตามนะคะ เพราะเขาค่อนข้างจะนิ่ง ถามว่ามีแบบดึงดูดหรือมีความสนใจต่อเราไหม ถ้าก่อนหน้านี้เคยมี แต่ตอนเนี้ยความสนใจตรงนั้นมันเริ่ม drop หายไปเยอะเลยนะคะ โอเค ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา judgment อยากจะรู้ความจริง อยากจะเอาชนะเขา แต่มันก็เหนื่อย ท้อ แล้วก็รู้สึกว่าพยายามอยู่ฝ่ายเดียวจน จนมันเหนื่อยอ่ะ จนเรารู้สึกว่าเราอยากปิดใจแล้วอ่ะนะคะ ถ้าเป็นขนาดนี้มองว่า move on ดีกว่า อืม เขา เขาแบบ หมด attraction ในตัวเราไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขา The Fool เขาอยากเป็นอิสระ เขาไม่อยากโดนอึดอัดหนักใจหรือโดนกดดันกับอะไรนะคะ เขารู้สึกว่าเมื่อก่อนมันโอเคกว่านี้นะ แต่ทำไมหลังๆมากขึ้นมากขึ้นมันก็กลายเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกว่ามัน มันไม่โอเค แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่นั่นเองนะ โอเคค่ะ ต่อไปบทสรุป โอ้ สองถ้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่ยิ่งรู้สึกมาก ยิ่งทำให้ทะเลาะกันมากขึ้น หรือ หรือยิ่งทำให้เข้ากันได้ยากมากขึ้น Empress คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ดึงศักยภาพของตัวคุณเองขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายหรือเป็นเพศใดก็แล้วแต่ ดึงศักยภาพ ดึงความมั่นใจของคุณออกมานะคะ เนี่ย ดึงมันออกมา สิ่งที่ซ่อนอยู่ดึงมันออกมานะคะ แล้วก็ move on เถอะ นะคะ move on ดีกว่า ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้ นี่ตัดสินใจให้นะคะว่า เลือกว่า move on ดีกว่าเนาะ คำถามที่ติดอยู่ในใจ บางทีคำถามที่ติดอยู่ในใจ ต่อให้เรารู้ไป มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น ถึงแม้ว่า ในใจเราอาจจะเคลียร์ก็จริง แต่มันจะทำให้เราเจ็บกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ เนี่ย เซมซีก็บอกว่า move on นะคะ เพื่อนไม่จริง อืม มากกว่าเพื่อนไง Release your ex ไพ่ก็บอกว่า อ๋อ Release your ex นะคะปลดปล่อยเขานะ เคลียร์พลังงานต่างๆ เคลียร์ energy ต่างๆ เคลียร์ความรู้สึกต่างๆ เพื่อได้ไปเจอกับรักแท้ข้างหน้าที่รอคุณอยู่นั่นเองนะคะ โอเค คลิปของชาวเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ